สวัสดีค่ะ การจากชนบทญี่ปุ่นคลิปนี้กันก็จะไปเที่ยวที่จังหวัดเกียวโตนะคะ ก็ที่แรกก็จะไปที่วัดน้ำใสเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปตามรอยอิคิวซังนะคะ การก็จะเกิดในยุคชอบดูอิคิวซังเนาะนี่เลยค่ะ วัดทองหรือวัดคิงคากุจินั่นเองนะคะ ก็จะไปตามรอยอิคิวซังยุคโชกุนกันค่ะ สถานีต่อไปเราก็ไปที่วัดกิงคากุจินะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นนะคะ โบราณเช่นกันแต่ว่าก็ไม่ได้ทาสีค่ะ แต่ว่าเขาเรียกเป็นวัดกิงนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นสีเงินนะคะ เป็นสีไม้ธรรมชาติค่ะ ในช่วงตอนเย็นเราก็ไปพักแถวแถวเกียวโตทาวเวอร์นะคะ เราก็มีโอกาสได้ชมความงามของเกียวโตทาวเวอร์ในช่วงกลางคืนค่ะ และในช่วงเช้าเราก็ไปเที่ยวที่ศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้ามีชื่อว่าฟูจิมิอินาริ หรือเป็นศาลเจ้าเทพเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเที่ยวเกียวโตกันเลย
ฝากของไว้ที่ coin locker นะ กลัวเต็มก็เลยรีบมานะคะได้ข่าวว่าเต็มนะคะ แต่ว่าโชคดีหน่อยไม่เต็มค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้เราอยู่ที่เกียวโตนะคะ
เราฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อกเกอร์นะคะ ที่สถานีเกียวโตแล้วเราก็เดินทางมาด้วยบัสมาที่ วัดน้ำใสค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะคะ
วัดน้ำใสจ้า ภาษาญี่ปุ่นอะไรนะ
どれ？
โกโรเทโอเทระ
清水寺。
ร้านรวง
今日は2000円だ。
แถวนี้ก็จะมี ชุดกิโมโนให้เช่าอยู่หลายร้านนะคะ ราคาประมาณ 3,000 เยน 2,000 เยนนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขามีค่าอย่างอื่นรวมด้วยหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะก็จะมีสาวๆใส่ชุดกิโมโนนะคะ แล้วก็ เดินเข้าไปที่วัดนะ ก็ใส่ประมาณ 30 นาทีนะคะ ที่นี่จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชาวไทยเยอะมาก การก็เลยจะปิดเสียงแล้วก็แบบว่า กลัวได้ยินเสียงแบบเขาแทรกเข้ามานะคะ แล้วก็อาศัยการพากย์เอานะคะ นี่เราก็มาถึงแล้วค่ะ
บรรยากาศข้างบนนะคะ มองเห็นเมืองเกียวโต นี่คือวัดน้ำใส โอ้โห คน 10 เยนนะคะ
10円だ。
ค่าเข้า500 เยนนะคะ
วัดเคียวมิสึเดระหรือวัดน้ำใสนะคะ ตั้งอยู่บนเขาโอโตวะนะคะ ทางตะวันออกของนครเกียวโต ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองเกียวโต ปัจจุบันนี้เป็นส่วนหนึ่งของอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์เกียวโตโบราณนะคะ ซึ่งเป็นมรดกโลกขององค์กรยูเนสโก อาคารหลักของวัดนะคะ ก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสมบัติประจำชาติญี่ปุ่นด้วยค่ะ ชื่อของวัดซึ่งหมายความว่าน้ำบริสุทธิ์ มีที่มาจากน้ำตกที่ไหลผ่านเนินเขาลงมาบริเวณวัด วัดเคียวมิสึก็ถูกสร้างขึ้นในยุคเฮอังตอนต้นนะคะ ในช่วงปีคศ 778 ค่ะ และอาคารปัจจุบันสร้างขึ้นในปีคศ 1633 นะคะ ทั้งอาคารไม่มีตะปูแม้แต่อันเดียวค่ะ และบริเวณนี้ยังมีศาลเจ้าเทพเจ้าแห่งความรักด้วยนะคะ ใครอยากสมหวังในความรักก็ไปที่วัดน้ำใสเลยค่ะ
นี่ก็คือข้างล่างนะ
私たちあそこでさっきまでいたんだな。
โอ้โห โอ้ยนู่น ฐานนะคะฐานแบบ ทำมาจากหินแบบนี้ค่ะ
うちゃん。
เข้ามากินโซบะระในร้านนี้เพราะแพ้ความโคมนะเพื่อน
ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะจากวัดน้ำใส แล้วเราจะไปที่วัดคิงคากุจิต่อนะคะ หรือวัดทองค่ะ วัดคิงคากุจินะคะ หรือวัดศาลาทอง มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าโรกุอนจินะคะ ตั้งอยู่ในเมืองเกียวโต จังหวัดเกียวโตนะคะ มีศาลาทองเป็นจุดเด่นของวัด เริ่มแรกนะคะศาลาทองสร้างขึ้นเมื่อปี 1397 เพื่อเป็นที่พักของท่านโชกุนนะคะ อาชิกางะ โยชิมัสึ ต่อมาผู้เป็นบุตรชายได้เปลี่ยนแปลงให้เป็นวัดนิกายเซนสำนักรินไซนะคะ วัดถูกเผาทำลายหลายครั้งในระหว่างสงครามโอนินนะคะ ศาลาทองแห่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้หลานนะคะของโยชิมัสึสร้างวัดอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าวัดกิงกากุจินะคะ
これは。
これ、この魚がもしこの waterfall があったら、その
ドラゴン
ドラゴン
なれる。
ในปีคศ 1994 โรกูออนจิ รวมทั้งศาลาทองได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกนะคะ ตัวศาลาทองทั้งหลังยกเว้นชั้นใต้ดิน ปิดคลุมด้วยแผ่นทองคำบริสุทธิ์ค่ะ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและโบราณวัตถุมีค่าอื่นๆ บนยอดหลังคาของศาลามีรูปหล่อทองคำรูปนกโฮโอนะคะ ในปีคศ 1950 ศาลาทองถูกเผาทำลายโดยพระวิกลจริตนะคะ ศาลาที่เห็นในปัจจุบันสร้างขึ้นใหม่ใน ปีคศ 1955 ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัดคิงคากุจินะคะ เราจะไปที่วัดกิงคากุจิกันต่อเลยค่ะ
Let's
วัดกิงคากุจินะคะ หรือวัดศาลาเงิน มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการก็คือจิโชจินะคะ ก็สร้างขึ้นโดยท่านโชกุนอาชิกางะนะคะ โยชิมาสะในยุคสมัยยุค มูโรมาจินะคะ เพื่อเป็นอนุสรณ์แสดงอำนาจและความยิ่งใหญ่ของตระกูลนะคะ โดยเลียนแบบ จากวัดคิงคากุจิที่สร้างโดยโชกุน อาชิกางะโยชิมัตสึผู้เป็นปู่ค่ะ เนื่องจากเมื่อครั้งแรกนะคะท่านโยชิมาสะมีความตั้งใจว่าจะใช้แผ่นเงินแท้ปิดหุ้มผนังด้านนอกศาลา แต่ระหว่างนั้นได้เกิดสงครามโอนินขึ้นนะคะ การก่อสร้างจึงหยุดชะงักลงค่ะ โดยไม่มีการปิดหุ้มแผ่นเงินนะคะ ปัจจุบันวัดนี้ได้เปลี่ยนจากสัญลักษณ์ของอำนาจของโชกุนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และความอดกลั้นค่ะ กล่าวกันว่าเมื่อสงคราม โอนินทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ท่านโยชิมาสะได้มาหลบซ่อนตัวอยู่ที่ศาลาเงินแห่งนี้ค่ะ เขาได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ชื่นชมกับความสงบและความสวยงามของสวนในบริเวณศาลา ในขณะที่นครเกียวโตเนี่ยค่ะกำลังถูกเพลิงเผาผลาญนะคะ ต่อมาในปีพศ 2028 ท่านโยชิมาสะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะคะในนิกายเซนค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตลง ศาลาเงินและบริเวณโดยรอบได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นวัดพุทธนะคะ โดยใช้ชื่อว่าจิโยจินะ ซึ่งปัจจุบันเหลือเพียงศาลาเงินที่ยังคงตั้งอยู่ค่ะ บริเวณรอบๆศาลาเงินมีพื้นดินที่มีมอสหลากหลายชนิดขึ้นปกคลุมนะคะ แล้วก็มีสวนแบบญี่ปุ่น ซึ่งออกแบบโดย ท่านโอซามินะคะศิลปินนักจัดสวนชื่อดังโดยเฉพาะสวนหินและทรายที่มีชื่อเสียงมากนะคะโดยมีกองทรายที่กล่าวกันว่าเป็นสัญลักษณ์แทนภูเขาฟูจินะคะตั้งอยู่ในสวน วัดกิงคากุจิได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยเป็นส่วนหนึ่งของ อนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดเกียวโตค่ะ เราก็กลับกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไป พักที่ใกล้ๆเกียวโตค่ะทาวเวอร์นะคะ นี่เราก็แวะกิน มื้อเย็นก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็นอาหารมื้อเย็นของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปออกที่แถวแถว
สวยงามนะคะโตเกียวทาวเวอร์
เกียวโตทาวเวอร์นะคะ แล้วก็เดินไปที่พักของเรา
เกียวโตทาวเวอร์ โตเกียวทาวเวอร์สวยงามสีสันนะคะเพื่อน
ああ、そうそう。
เกียวโตทาวเวอร์นะคะสวยงามนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เนี่ย ถนนเส้นนี้เรากำลังจะ ไปโรงแรมนะเดินกันหลังกดหลังแข็งเป้เป้หนักมากเลยนะเพื่อน
うん。一番
ท่านนี้มีชื่อว่าท่านสกาโมโตะเรียวมะนะคะ
江戸の風土。
เป็น โชกุนนะคะ รอง
だって、
เกือบสุดท้ายนะคะก็คือหลังจากท่านอีกหนึ่งท่านนี้ก็คือ
江戸時代を終わらせたんだもん。ね。
คนสุดท้ายนะคะ ก็คือรองสุดท้ายนั่นเองค่ะ เป็นหัวหลักในการปฏิวัตินะคะ ปฏิวัติให้เป็นยุคสมัยเมจินะคะ นี่ลุงก็เลือกมาพักที่นี่นะคะ ท่านก็ทำไมถึงเลือกมาพักที่นี่ เพราะว่าท่านถูกกบฏสังหารที่นี่นะคะ โอ้ฟังแล้วก็ขนลุก ไม่เบาเลยนะคะ
ランドマークあるから、大体どこかなってわかるじゃない。
เบียร์เกียวโตนะคะ เรามาถึงเกียวโตเราต้องดื่มเบียร์ เกียวโตโอซากาเรนามะนะคะ นี่ค่ะ <laughs> อยู่ในห้องพัก ห้องพักนี้มีประวัตินะคะ ที่พักก็สามารถมองเห็น โตเกียวทาวเวอร์ได้นิดหน่อยนะคะเพื่อน แต่ซอยทางเข้านี่ มองเห็นนะคะกลางคืนสวยงาม ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกไปที่ สถานีโตเกียวนะคะ
この
ใหญ่โตมากเลย
religion ですよ。
อันนี้เป็นวัดพุทธแต่ว่าไม่ใช่นิกายเซนนะเป็นนิกายอื่นนั้นเพื่อน สร้างใหญ่โตมากเลย ดู กันจีให้ โลกุไก ระฆังนั้นเพื่อน มองเห็นโตเกียว เกียวโต ชอบเรียกโตเกียวเกียวโต ทาวเวอร์ด้วยนะ
どうするんだ。例えば5時とかさ。
ระฆัง ตีนะ
ゴー
ยามหนึ่งยามสองยามสามอะไรประมาณนี้นะคะก็
ン。うん。
นี่ค่ะ
前と。
อ๋อนี่ค่ะ
และที่สุดท้ายนะคะสำหรับเกียวโต ก็จะไปที่นะคะศาลเจ้าฟูชิมิอินารินะคะหรือว่าเทพเจ้า สุนัขจิ้งจอกนะคะหรือเป็น เทพนะคะแห่งกสิกรรมนะคะก็เป็น ศาลเจ้าของชินโตนะคะ ศาลเจ้านี้ก็จะเป็นที่ยอดนิยมนะคะ ของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะก็อยู่เหนือ ความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ233เมตรค่ะ ก็ตลอดระยะทางเนี่ยค่ะก็ประมาณ4กิโลแต่ว่าเรามันขึ้นที่สูงนะคะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงพวกเราก็เดินไปถึงจุดสูงสุดค่ะก็คือ ได้จุดเทียนนะคะถวายนะคะ ก็ศาลเจ้านี้นะคะ เป็นศาลเจ้าตั้งแต่ยุคโบราณชาวญี่ปุ่นนับถือเทพอินารินะคะในด้านการ อุปถัมภ์ค้ำชูและส่งเสริมความเจริญในหน้าที่การงานแล้วก็กิจการค่ะซึ่งความศรัทธานี้ก็ยังคง อยู่นะคะจนถึง ทุกวันค่ะ บรรดาเสาโท ริอิเนี่ยนะคะเนี่ยเสาสีส้มๆเนี่ยค่ะ ก็มีเป็นหมื่นๆเป็นหมื่นเลยนะคะเดินไปนะคะ ก็เป็นล้วนเป็นศรัทธาจากบริษัทห้างร้านนะคะ และโรงงานในญี่ปุ่นนะคะก็ซึ่งแต่ละต้นก็จะมีจารึกชื่อผู้บริจาคไว้นะคะเพื่อนจะเห็นตาม เสานะคะก็จะมีชื่อ เขียนไว้เนี่ยค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะก็ถือเป็นศาลเจ้าใหญ่นะคะ หรือเป็น ต้นสังกัดของบรรดาศาลเจ้าลูกนะคะที่บูชาเนี่ยค่ะเทพอินาริหรือเทพสุนัขจิ้งจอกเนี่ยค่ะ ทั่วประเทศนะคะ 32,000 แห่งค่ะ ที่นี่ก็คือศาลเจ้าหลักนะคะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็เป็นพ่อเป็นแม่อะไรประมาณนี้นะคะ
最後の階段だ。
เป็นจุดสุดท้ายนะนั่นเพื่อน10 นาที แต่ว่าสูงมากเลย Let's go. ด่านสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดนะ
これ私、ろうそくここにあげました。
ああ、そうですか。
メモリーだ。
いいね。
記念。
うん。
ทริปเกียวโตก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ ทริปหน้าที่โอซาก้าค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปโอซาก้าค่ะ บ๊ายบาย